ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน น้ำปลาร้านัวสี่ภาคคู่ขวัญคู่ครัวแซ่บนัวทั่วไทย
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมีหมายอธิบายไม่จบ
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชม สงครามความอร่อยสัปดาห์นี้เราก็ยังรวบรวมสงครามความอร่อยในปีที่ผ่านมานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้ง ในปีนี้เราได้เปลี่ยนเวลาให้เราได้พบกันเร็วขึ้น ถึงแม้จะเร็วขึ้นสักหน่อย แต่การแข่งขันยังคงดุเดือดเช่นเคย และเทปนี้เราก็รวบรวมสงครามความอร่อยที่เราได้เดินทางไปยังภูมิภาคต่างๆ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ และสถานที่ที่เราตามหาบรรดานักรบด้านอาหาร จะมีที่ไหนกันบ้างนั้นเราไปชมภาพเหล่านี้พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสงครามความอร่อยกับผมโจ๊กเกอร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดลานโพนาเกลือเมืองพัทยา ที่ผมต้องอยู่ที่นี่นะครับ เพราะว่าผมจะมาตามหาผู้ร่วมแข่งขันสงครามความอร่อยของเรา
แต่ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนำทะเลมาให้กับพี่น้อง ชาวกรุงเทพครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ อาหารทะเลสดๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ
ตลาดสดเทศบาลเมืองปากช่องแห่งนี้นะคะ ก็มีวัตถุดิบที่ดี และมีพ่อครัวแม่ครัวฝีมือดีนะคะ แฝงตัวอยู่ที่นี่ค่ะ เราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมี
มาเริ่มกันที่จุดหมายแรกที่เรามาก็คือภาคอีสานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โคราชบ้านเอง ที่ปากช่องผู้เข้าแข่งขันมีฝีมือในการเดินตลาดแค่ไหน มีวิธีการเลือกซื้อวัตถุดิบอย่างไรเราไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ถุงหนึ่ง
ทำไมถึงใช้เนื้อสะโพกครับผม
เพราะว่าเวลาเอาไปทอดแล้วอะค่ะ มันจะไม่แตกอะค่ะ
ถุงเท่าไหร่คะหอยนางรม
เอาหอยหอยนางรม
เอาไปสองถุงเนาะพ่อเนาะสองถุง
มีสีเขียวไหมคะสักหนึ่งหัวอ่าสีเหลืองค่ะงั้น
เมนูนี้ใช้ผักอะไรบ้างครับ
เอ่อพริกหวานค่ะพริกหวานหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็เม็ดมะม่วง
หมูยอผัดพริกเผาค่ะ
ซื้ออะไรบ้างครับผม
ซื้อพริกหวาน กับใบโหระพา เอามาเลย จ่ายเงิน
ซื้อไก่หน่อยค่ะเอาโลนึงนะคะ ไก่สดเป็นตัวค่ะ แต่ว่าเราจะเลือกเฉพาะช่วงปีกนะคะ ปีกแล้วก็น่องน่องเล็กค่ะ
มันมีความพิเศษยังไงครับผม
เออเวลาทอดมันจะฟูมันจะกรอบนะคะ เวลาเราใช้ไก่สดแบบนี้ค่ะ มันจะนิ่มข้างในมันจะนิ่มค่ะ
ต่อกันที่ผู้เข้าแข่งขันจากพัทยาที่พัทยานั้นพ่อครัวแม่ครัวแต่ละทีมแต่ละคนมีความสามารถในการหาวัตถุดิบที่ต้องการอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาทำหมึกดำๆกันนะคะ จะมาซื้อพวก น้ำตาลปี๊บ พวกเครื่องปรุงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช้ ผักชีก่อนนะคะ ผักชี เอ่อหมูสับมีไหมคะ ของสดมากเลยค่ะ
มีปูนิ่มขายไหมคะ ซื้อปูนิ่มหน่อยค่ะ ปูนิ่ม สลัดปูนิ่มค่ะ วันนี้เราเมนูเราก็คือสลัดปูนิ่มนะคะ
ดูที่ตัวปลาหมึกครับว่าตัวยังแน่นอยู่
มีมะนาว มีพริกจินดา มีต้นหอม
เท่าไหร่ครับ
ได้ของมายังครับเชฟ
ได้ของครบแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทำเมนูกัน
และก็มาถึงผู้เข้าแข่งขันจากฝั่งกรุงเทพบ้าง เรามากันที่ตลาด World Market ที่ตลาดแห่งนี้พ่อครัวแม่ครัวของตลาดแต่ละทีม จะมีทีเด็ดในการจ่ายตลาดแค่ไหนนั้นไปชมเลยค่ะ
ใบกะเพราค่ะ เอาแบบนั้นนะ เอาห้าบาทก็พอละ
ขอใบมะกรูดห้าบาท ใบมะกรูดห้าบาท กระเทียมสิบบาท ใบมะกรูดไม่ต้องใส่ถุงหรอก
มะเขือพวงพริกแดงจ้า ใบมะกรูดอ้าวใบมะกรูด จ้ามะเขือพวง เอาแค่นี้ อันนี้เมนูนี้แค่นี้จ้า
ใช่ค่ะ เมนูนี้ใช้หัวปลาเก๋าค่ะ วิธีเลือกหัวปลาเก๋านะคะ เราต้องเลือกเออดูให้สดมีเลือดอยู่ค่ะ ดูหัวใหญ่ๆหน่อยนะคะ เนื้อจะได้เยอะๆ ได้ของครบแล้วค่ะ
เมื่อมีการแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการ เราไปดูชมหน้ากรรมการแต่ละพื้นที่กัน ว่ามีใครกันบ้างที่มาตัดสินสงครามในปีที่ผ่านมาค่ะ ผู้เข้าแข่งขันของแต่ละพื้นที่ก็มีความเชี่ยวชาญกันเป็นที่สุดเลยนะคะ แต่ละเมนูต้องออกมาน่ารับประทานอย่างแน่นอน และช่วงหน้าเรามาดูกันค่ะว่า แต่ละทีมแต่ละจังหวัดเขาเอาเมนูอะไรมาสู้สงครามกันบ้าง แต่ละทีมจะมีทีเด็ดในการปรุงแค่ไหน อย่าพลาดชมสงครามความอร่อยพิเศษ
สงครามความอร่อย Delish War
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
และช่วงนี้ก็ถึงเวลาลงไม้ลงมือสร้างความอร่อยกันแล้ว ทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศของแต่ละจังหวัด ก็พร้อมที่จะโชว์ของกันแล้ว พวกเขาจะทำเมนูอะไรกันบ้าง เราตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ไม่ทราบว่าทางพริกแกงทำเมนูอะไรครับเอาอะไรนะครับ
หอยแมงภู่ผัดฉ่าค่ะ
ตามพริกแกงอะครับ อ่าเรียกได้เลยว่าตรงนี้จะเป็นเคล็ดลับความอร่อยแน่นอนครับผมมาทางด้านนี้บ้างครับ ครับครับตอนนี้เอ่อทางฝั่งนี้เป็นเมนูอะไรครับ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 
หมูตุ๋นผัดพริกสวรรค์ค่ะ
สูตรเด็ดอยู่ตรงไหน
สูตรเด็ดอยู่ที่หมูตุ๋นค่ะ
หมูตุ๋น
ค่ะ
เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับใครจะเป็นผู้พิชิตสงครามความอร่อยนี้ไปนะครับ
ป้าเต่าทำอะไรวันนี้
พะแนงหมูค่ะ
พะแนงหมู
จ้า
ดูชื่อเมนูแล้ว มันจะมีทีเด็ดอะไรมัดใจกรรมการครับ
เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่าของป้าจะแค่ไหน
นี่ อ่าคุณอ้อมนี่ทำเมนูอะไร
ต้มยำหัวปลาเก๋าค่ะ
ต้มยำหัวปลาเก๋า
ใช่ค่ะ
เคยกินฝีมือเขาไหม
เคยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากๆ
นี่
ต่อกันที่ฝีมือจากชาวพัทยาแต่ละทีมเขาทำเมนูอะไรกันบ้าง ไปชมกันค่ะ
วันนี้เอาเมนูอะไรมาทำครับ
สลัดปูนิ่มค่ะ
สลัดปูนิ่ม
ค่ะ
มันเหมือนจะทำง่ายๆ
ใช่ค่ะง่ายมาก
จัดจานแต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ เชฟครับ วันนี้เมนูที่เรานำมาสู้ในสงครามวันนี้
เฟตตูชินี่หมึกดำครับ
เฟตตูชินี่หมึกดำโอ้โหผมบอกเลยนะเป็นหนึ่งในเมนูโปรดของผมเลย
ทำเมนูอะไรฮะ
ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ
ผัดเม็ดมะม่วงนะฮะนะครับต้องแซ่บนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ๆนะครับเดินทางมาเชียร์ทีมพริกแกงนะครับจากประดังเบซานะครับวันนี้เมนูที่จะรังสรรค์ให้ทางคณะกรรมการคือเมนูอะไรครับ
หมึกผัดไข่เค็มค่ะ
โอ้โหฝั่งนู้นเขาก็มีปลาหมึกเหมือนกันนะ
แต่ละทีมที่พัทยาก็นำเมนูที่ถนัดของตัวเองมาต่อสู้แต่ละทีมแต่ละเมนูโอ้โหทุกทีมตั้งใจในการทำเพื่อให้ถูกใจท่านคณะกรรมการกันเต็มที่เลยนะคะและก็มาถึงเวลาที่ชาวปากช่องจะออกฝีไม้ลายมือกันบ้างซึ่งที่ปากช่องค่ะก็มีการประชันของรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่แต่ละทีมไม่ออมมือให้กันแน่นอนเรื่องของอาหารพวกเขาจะเอาเมนูอะไรมาสู้กันบ้างไปชมเลยค่ะ
วันนี้เราเอาเมนูอะไรมางัดกับพริกแกงคะ
อันนี้ไก่ทอดนะคะ
ไก่ทอด
ไก่ทอดน้ำจิ้มไก่เป็นเหมือนลักษณะไก่บอนซอนนะคะ
อ๋อโอ้โห
โดยเอาน้ำจิ้มไก่มาทำเป็น น้ำราดแทน
อ๋อ เมนูนี้เขาเรียกเมนูอะไรคะ
หมูยอผัดพริกเผาจ้ะ
หมูยอผัดพริกเผาดีจริงๆให้งั้นขอให้แม่สู้ๆนะคะ
จ้า
ค่ะ
ใครน่าจะพิชิต ศึกสงครามความอร่อยได้ครับ
ดูทั้งสองทีมตอนนี้แล้วเนี่ยนะผมว่าฝีมือตอนนี้นะ
อ่ะฮะ
เรื่องของเครื่องเทศก็ดีพริกแกงก็ดีเนี่ยผมว่าสูสีกับกับรายการอาหารที่เตรียมไว้สำหรับวันนี้นะครับ
ทุกครั้งที่รอคอยชิมอาหารเนี่ย ไม่ผิดหวังสักครั้งเลย
ครับผม
ครั้งนี้ก็คงจะเหมือนเช่นเคยแหละเพราะว่าอาหารเนี่ยมันก็สดใหม่ตลอด
หัวปลาเก๋าเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่ามันมีความคาวนะครับถ้าไม่ได้หัวปลาที่สดแล้วก็ เครื่องเทศเครื่องเทศคือที่ไว้ต้มน้ำซุปครับที่ไม่ให้ปลาคาคาวที่ดีเนี่ยมันก็จะคาว
ก็ต้องใช้หนึ่งเลยนะคะลิ้นที่เที่ยงธรรมค่ะเพราะว่าปูเองเนี่ยค่ะใหญ่ขนาดนี้แปลว่าต้องรับประทานอาหารมาเยอะพอสมควร
ไม่มีลำเอียงแน่นอน
ไม่มีลำเอียงค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณครับ
และเราก็รวบรวมเมนูของทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจะเป็นเมนูอะไรบ้างนั้นและใครจะเป็นฝ่ายชนะบ้างเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วยกเลยครับ พริกแกงครับ
เป็นเอกฉันท์ครับรอบนี้ทางคณะกรรมการให้กับทีมพริกแกงเป็นผู้ชนะครับ
ทีมเครื่องเทศครับ
และทีมที่ชนะก็คือเครื่องเทศค่ะ
Yeah, yeah, High Cooker. Yeah, yeah, High Cooker.
และนี่ก็คือสงครามความอร่อยพิเศษที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งและนี่คือจิตวิญญาณของความเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านอาหารที่มีอยู่ในคนไทยทุกคนค่ะและครั้งหน้าเราจะไปก่อสงครามความอร่อยกันที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะกับสงครามความอร่อยเวลาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
สงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War War.